กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความมุ่งหวังที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทย ให้มีรายได้มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี ผลักดันให้เกิดการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยการคัดเลือกหมู่บ้านที่มีความพร้อมในการพัฒนา มีการรวมกลุ่มของเกษตรกร และคัดเลือกสินค้าเกษตรในท้องถิ่น ที่สามารถนำมาพัฒนาแปรรูปให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
อ่าผมนายสมเจต พรหมเบียดอ่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดของตำบลร่อนอำเภอร่อน อ่าจังหวัดนครศรีธรรมราชพื้นที่ของหมู่ที่แปดอ่ามีเนื้อที่อยู่ทั้งหมดอ่าเจ็ดพันกว่าไร่นะครับประชากรส่วนใหญ่อ่าประกอบอาชีพอ่าเกษตรกร อ่าต้นต้นอ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่จะเป็นยางพาราครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นต้นไม้เป็นพวกอ่ามังคุด อ่าทุเรียนแล้วก็ลงกง
เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะทำงานระดับอำเภอ และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำหมู่บ้านและเกษตรกร ร่วมกันระดมความคิดเห็นวิเคราะห์ปัญหาและโอกาส ในการพัฒนาสินค้าเกษตรภายในหมู่บ้าน รวมทั้งจัดทำแผนงานและโครงการเพื่อยกระดับการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ระดับอำเภอ ร่วมกันพิจารณาแผนงานโครงการด้านการเกษตรของบ้านต้นกอ
วิเคราะห์แปลผลอันนี้มันก็จะนำมาในส่วนของการลดต้นทุนการผลิตในการใส่ปุ๋ยนะคะเพราะถ้าเกิดเราได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยตามค่าวิเคราะห์ดินเนี่ยเราจะได้ลด ต้นทุนในในส่วนของการใช้ปุ๋ย
จากที่เราลงพื้นที่ไปทำเวทีสวอตอะค่ะวิเคราะห์ปัญหา
ค่ะ
ความต้องการของเกษตรกรที่นี่อะค่ะเขามีความต้องการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะอันดับแรกเลยนะคะอย่างที่นำเรียนไปในเบื้องต้นการพัฒนาคุณภาพสินค้ามังคุดนะคะที่นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกษตรกรนะคะหนึ่งต้องการความรู้เพิ่มเติมที่จะพัฒนาคุณภาพของผลผลิตมังคุดนะคะให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะเพื่อว่าเวลาเราคัดเกรดมังคุดเนี่ยค่ะจะได้ผลผลิตมังคุดที่มีคุณภาพดีและมีราคาสูงค่ะ
นอกจากนี้เกษตรกรยังต้องการองค์ความรู้ในการแปรรูปผลผลิตมังคุดเพื่อเพิ่มมูลค่า อาทิ การผลิตไวน์ การทำทอฟฟี่มังคุด การกวนมังคุด หรือการทำสบู่จากมังคุด และยังต้องการองค์ความรู้ในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ามังคุดอีกด้วย